คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเส้นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกสี่นะครับเอดาวเหนือนะครับ เอดาวเหนือนะครับ บนนะครับ สี่เจ็ดสอง หกเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง หกเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง สองตัวนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์นะครับ ล่างนะครับให้หลักสี่มานะครับเด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่เลยนะครับ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเอดาวเหนือนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสี่ครับฝันธงบนนะครับแอดใบชาเขียวนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ฝันธงบนนะครับ สองตัวบนนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้านะครับ สามตัวนะครับห้าหนึ่งสี่ ห้าสองสี่ ห้าหนึ่งสี่ ห้าสองสี่ ห้าหนึ่งสี่ ห้าสองสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดใบชาเขียวนะครับกระนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมเฮงเฮงรวยรวยงวดนี้กันทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกสี่นะครับ รัด-กะ-บาลนะครับ ฟันนะครับฟันให้หลักสองลองให้หลักศูนย์นะครับ สองตัวบนล่างนะครับกลับด้วยนะครับ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับสองตัวบนล่างกลับด้วยนะครับ สามตัวบนนะครับ หกสองสาม หกสองสี่ หกสองห้า หกสองหก สี่สองสาม สี่สองสี่ สี่สองห้า สี่สองหก หกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์หก สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รัด-กะบาลนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ